ในอรูปธาตุ ในขณะที่เกิดเหตุสามเหล่าไหนย่อมเกิดปรากฏ คือ อโลภะที่เป็นวิปากเหตุ อโทสะที่เป็นวิปากเหตุ อโมหะที่เป็นวิปากเหตุ ในอรูปธาตุ ในขณะที่เกิดเหตุสามเหล่านี้ย่อมเกิดปรากฏ ในอรูปธาตุ ในขณะที่เกิด อาหารสามเหล่าไหน ย่อมเกิดปรากฏ คือ ผัสสาหาร มโนสัญเจตนาหาร วิญญาณาหาร ในอรูปธาตุ ในขณะที่เกิดอาหารสามเหล่านี้ ย่อมเกิดปรากฏ ในอรูปธาตุ ในขณะที่เกิดผัสสะหนึ่ง อย่างไหน ย่อมเกิดปรากฏ คือ มโนวิญญาณธาตุสัมผัส ในอรูปธาตุ ในขณะที่เกิดผัสสะหนึ่งนี้ย่อมเกิดปรากฏ ในอรูปธาตุ ในขณะที่เกิดเวทนา ละถึงสัญญา ละถึงเจตนา ละถึงจิตหนึ่ง อย่างไหนย่อมเกิดปรากฏ คือ มโนวิญญาณธาตุในอรูปธาตุ ในขณะที่เกิด จิตหนึ่งนี้ย่อมเกิดปรากฏ